ต้อนให้จนมุมเข้าเป้าเต็มๆ
ฮะ
แห่งความสิ้นหวัง
เฮีย
ดาบเอ๋ยจงปลิดชีพ
ฮะ เปลวไฟนิรันดร์จงแผดเผา ความผิดพลาดในโลกให้หมดสิ้น
ดาบเอ๋ยจงฟันให้สิ้นซากชะ
แห่งความสิ้นหวัง
ชะ
ผมกระนำ
บาปทั้งสิ้น จงกลายเป็นเท่าทาน
ระวังตัวไว้ เอาไปกินซะ
อี
แห่งความสิ้นหวัง
เขีย ฮะ คอยดูเถอะ
เฮ้ย เปลวไฟนิรันดร์จงแผดเผา ความผิดพลาดในโลกให้หมดสิ้น
น่าตลกสิ้นดี
ดาบเอ๋ย จงปลิดชีพ
ตัวฉันก็
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ
แห่งความสิ้นหวัง
เฮ้ย
ชะ
บาปทั้งสิ้น จงกลายเป็นเท่าทาน
จงเป็นผุยผงหายไปกับอากาศซะ
แห่งความสิ้นหวัง
ความชั่ว ย่อมต้องชดใช้
เย้
เปลวไฟนิรันดร์จงแผดเผา ความผิดพลาดในโลกให้หมดสิ้น
ความตายของแกเป็นชะตาที่เลี่ยงไม่ได้
แห่งความสิ้นหวัง
อย่า
เย้
บาปทั้งสิ้น จงกลายเป็นเท่าทาน
บทเพลงแห่งการรักษา เยอะ
แห่งความสิ้นหวัง
ลุยเลย
เปลวไฟนิรันดร์จงแผดเผา ความผิดพลาดในโลกให้หมดสิ้น
ความเจ็บปวดอยู่แค่ชั่วคราว
แห่งความสิ้นหวัง
ลุยเลย
ฉันจะเลาะเนื้อแกออกจากกระดูกให้ดู ชะ
บาปทั้งสิ้น จงกลายเป็นเท่าทาน
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอกเฮ็ด จ้ะ
แห่งความสิ้นหวัง
เฮ้ย
พายุเอ๋ย จงพัดไป
ย่า